ครับสวัสดีครับทัดครับ สำหรับคลิปนี้ครับกับผมจะมาแนะนำ ตะเกียงรั้วนะครับเป็นตะเกียงรั้วจีนครับยี่ห้อ ผีเสื้อครับ สำหรับตะเกียงรุ่นนี้จะมีด้วยกัน3รุ่นมีตัวน้อยตัวกลางแล้วตัวใหญ่ สำหรับคลิปนี้กับผมจะมาเสนอจะเป็นตัวเล็กครับ รหัส235ครับ ก่อนแกะนี่จะเป็นนี่ครับสำหรับตาจะเป็นตาเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้ผมก็ได้มาในราคา200 บาทครับผมเป็นตัวเล็ก แล้วก็จะมีตัว กลาง สักครู่ครับแป๊บ ตัวกลางจะประมาณนี้ แล้วก็มีตัวใหญ่อีกตัวหนึ่ง นี่ก็เป็นตัวนี้ นี่ครับ ผมขออย่าลงก่อนแป๊บนึงครับ พอเขาได้มาตัวนี้แล้วพอเปิดใส่ทีแรกในการดึงโปออก แล้วก็ใส่มือจับแล้วก็กดขึ้นมาสินะครับแล้วก็เขาก็ ผม ปั๊บแล้วก็มือกดตัวนี้ลงไป ครับแล้วปล่อย เป็นประมาณนี้ครับผมแล้วก็เขาก็เอา ตัวโปออกมา ของแถมก็จะมี ตัว กรวยเติมน้ำมัน แล้วก็เป็นประมาณคู่มือ ครับ แล้วก็มีไส้แถมมา2อัน อีกตัวหนึ่งจะอยู่ กับตะเกียงครับเป็น3อัน ครับ สำหรับตอนนี้เรา เอาโปออกมาเรื่อยๆครับโปมันจะมีแบบเป็นแบบ มันสิขุ่น เราใช้ทิชชู่นะครับเช็ดก่อน ตัวเล็กก็เหมาะสำหรับกางในฟานชีทครับกางในฟานชีทเวลาเราไปกางเต็นท์ออกแคมป์ กางในฟานชีท สำหรับน้ำมันตัวนี้ผมทันกางในฟานชีทแนะนำน้ำมันโยตา เพราะมันจะบ่มีกลิ่นแล้วก็ควันจะน้อย ถ้าเป็น <laughs> น้ำมันก๊าซมันจะมีกลิ่นครับ ประมาณว่าเหมือนไปงานบุญครับถ้าเป็นน้ำมันก๊าซ แต่สองตัวนี้ ผมมันผสมน้ำมันเป็นน้ำมันดีเซล3ส่วนแล้วก็เบนซินส่วนหนึ่งครับอันนี้กำลังลองเบิ่งว่ามันกินใส่บ่คันว่าน้ำมันตัวนี้ แต่ว่า ถามว่าตัวผสมมาลองใส่เบิ่งแล้วโอเคผมก็ใส่ตัวนี้เลยครับแต่ว่า ปุอาจจะดำจักหน่อยก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่า ก็ยวนๆกันไปครับสำหรับ ราคาน้ำมันนะครับ ถ้าเป็นโยตาก็ อยู่ขวด1ลิตรนึงก็120 บาท รวมค่าส่งก็อยู่ประมาณ150 บาทถ้าเป็นน้ำมันก๊าซก็หาซื้อใน ใกล้ๆบ้านผมนี่ก็ขวดละ50 บาท ครับสำหรับเคสเรียบร้อยแล้วปั๊บ เอาเป็นว่ามาเบิ่งวิธีการใส่แนะนำส่วนประกอบ ตัวนี้จะเป็นตัวหมุนครับหมุนเพื่อจะให้ใส่ขึ้นมาถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาใส่ขึ้นมาหลายเฮ็ดให้ไฟเฮ็ดให้มันสว่างขึ้น ครับตัวนี้ สำหรับ ตัวนี้จะเป็น ที่เติมน้ำมัน นี่ครับ ลูกยางก็สียึดตามขอบนี่เป็นประเก็น เนื้องานก็ถือว่าโอเคครับก็ถือว่าหนาอยู่ ก็นั้นกับ ทัดได้ซื้อตะเกียง ในเจ้าหนึ่งใน Lazada เนาะ ราคา130 บาท รู้สึกว่าเนื้องานมันจะอ่อน ย่ำใส่ไปสักพักครับไฟมันขึ้นตัวนี้แล้วมันมีลูกยางตัวนึงครับที่ว่า มานำตะเกียงครับมันเฮ็ดให้ไฟมันพุ่งแล้วไฟมันสิบ่นิ่งตอนนี้ผมก็ได้ เอาไว้ถ้าเป็นแนวประดับไปซื้อก็บ่ได้มาใส่ ครับ นี่ประมาณนี้ ตัวนี้ก็เป็นน้ำมัน เอานี่กูมาใส่นี่ปั๊บมาแล้วครับเดี๋ยวผมจะลองเติมน้ำมันก่อน ครับสำหรับการเติมนะครับ นี่ครับผมจะใช้น้ำมันนะครับ เป็นขวดของน้ำมันโยตาครับแต่ว่าตัวเนื้อน้ำมันเนี่ยผมผสมใส่ดีเซล3ส่วนแล้วก็ใส่เบนซิน1ส่วนอันนี้เป็นการแบบจุด สาธิตรีวิวสิครับปกติถ้าเป็นตัวเล็กครับผมจะใช้น้ำมันโยตาครับเพราะว่าตัวเล็กผมจะเอามานั่งชิวๆครับเพราะว่าจังน้ำมันโยตาก็เพิ่นก็สิบ่มีแบบมีกลิ่นมีควันหลายครับ ลองเติมก่อน ตัวนี้เป็นน้ำมันผสมนะครับดีเซลกับเบนซิน ใช้ไปพอประมาณ ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งนะว่าได้สำเร็จแล้ว ครับประมาณนี้ปั๊บ ครับแล้วก็ปิด แน่น ตึงๆมือนะครับ สำหรับ ตัวนี้เราก็สามารถหมุน แกนมาได้ ครับผม ข้างในจะเป็นใส่แล้วเป็นแบบเหมือนเป็นแบบสองชั้นข้างในครับ ก็ต้องทาให้น้ำมันนะครับดูดขึ้นมา ใส่ข้างบนก่อน จะจุดได้ครับถ้าจุดเลยมันก็อาจจะกินใส่ ที่ว่าท่านบ่ นั่นเขาก็เอาออกเลย ครับ ปึ๊บเรากลับ ผมเนี่ยใจความไว้กลับทางเอา ครับผม กลับทางแล้วหมุน ทวนเข็มนาฬิกา จะเข้าไปข้างใน แล้วก็ว่าง ส่วนตัวครับผมชอบตัวเล็ก เพราะตัวเล็ก มันสะดวกสบายกับเวลาเร่งบ่เร่งแห้งปานใดมัน ก็จ้าได้นะครับ ถ้าตัวใหญ่เนี่ยแนะนำใส่น้ำมันก๊าซนะครับ เพราะน้ำมันก๊าซจั่งบ่กินไส้หรือจะเป็นน้ำมันโยตาก็จะเปลืองนิดหน่อยครับเพราะเป็นตัวใหญ่ ผมป๊าบแล้วก็ปิด ตะเกียงรั่วครับ ระบบบ่ซับซ้อนบ่คือตะเกียงแบบหมู่เจ้าพายุหมู่ตะเกียงแก๊สครับ บ่ต้องมาเผาไส้มาเผาหยังซี้ครับปึ๊บใส่ หมุนขึ้นจักหน่อย ปกติต้องแต่งครับแต่งตรงไส้ พอปุ๊บเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บตัวนี้ลงก่อน ครับแล้วก็ ปึ๊บพร้อม จุดเลย ประมาณนี้ปั๊บผ่อนลงนิดนึง ผ่อนลงก่อนครับแล้วก็ ปั๊บโปะเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ นี่ครับโทษนะครับแป๊บนึงนี่ครับเอามือตัวนี้จับตัวนี้ ดึงตัวนี้ขึ้นครับ ดึงขึ้นปั๊บแล้วก็เข้าใส่มือประคองโปะตัวนี้ขึ้นมาครับ เข้าละ ปั๊บปล่อยลงเป็นไงครับ ประมาณนี้ครับนี่ เดี๋ยวผมจะลอง เร่งขึ้นเบิ่งแล้วก็เบิ่งควันนะครับ ครับ ควันจะประมาณนี้ ครับผมแต่ว่าถ้าน้ำปรับแรงควันมันก็จะหลายนะครับแต่ว่าถ้าเป็นน้ำมันหมู พาราฟินหมูน้ำมันโยตาที่ผมใส่ที่ผมแบบ มักครับน้ำมันโยตา เร่งอ่ะมันก็จะบ่มีควันแต่ว่าแสงก็แสงโอเคครับเราบ่กินไส้ครับที่สำคัญบ่กินไส้ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ครับตัวที่ผมผสมนี่ตัว ดีเซล ดีเซล3ส่วนเบนซิน1ส่วนตัวนี้ก็โอเคครับ กลิ่นน่ะถือว่าบ่มีครับควันก็ เร่งมาควันก็บ่ค่อย ก็บ่หลายครับบ่หลายแต่ถ้าเป็นน้ำมันก๊าซอะครับขวดละ50 บาทตัวนั้นโอ้ ผมนึก เหมือนแบบบรรยากาศมันไปแบบงานศพอะครับงานศพงานบุญกฐินประมาณนั้น ผมไปเล็งประมาณนี้นะครับผมออกเดี๋ยวผมออกประมาณกว้างๆก่อนเดี๋ยว แป๊บนึงครับผมเดี๋ยวผมก็ปิดไฟ นี่ประมาณเดี๋ยวผมลองปิดไฟบ้านก่อนว่าแจ้งทำได นี่ครับพอปิดไฟบ้านปั๊บนะครับมันก็นี่ครับแสงออกประมาณนี้ครับโอเคเนาะ นี่ครับแสงประมาณนี้ สำหรับราคา200ผมว่าโอเคครับแสงประมาณนี้ เดี๋ยวผมลองเร่ง ขึ้นแบบ จะจางหน่อย เดี๋ยวจะลองผ่อนดูครับ ผ่อนดูผ่อนแบบลีๆประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมานั่งคิวหน้าบ้านครับสำหรับตะเกียงรั้ว ผมจะเล็งมานี่แหละเวลาผมมานั่ง ผมจะเล็งมานี่ ครับ แล้วอีกจะลองอีก2ตัวครับเอามาตั้งมีอันนี้เป็นตัวเล็กครับแล้วก็เดี๋ยวตัวกลางขึ้นมาสักครู่ครับแป๊บนึง นี่ครับตัวนี้เป็นตัวกลางเดี๋ยวผมจะลองจุดนะครับ ตัวนี้เป็นตะเกียงรั้วของจีนนะครับ ยี่ห้อ ผีเสื้อ ปั๊บ นี่จะน้ำมันน้อย น้อยแล้ว นี่ครับกำลังขึ้น ปั๊บ ตัวกลาง แล้วก็ ต่อไปตัวใหญ่ ตัวใหญ่นี้แนะนำใส่น้ำมันก๊าซนะครับน้ำมันก๊าซ เพราะว่าเราไว้ข้างนอกเราบ่แบบบ่ได้ไว้ในแบบยามไปแคมป์ก็บ่ได้ไปไต่ฟางขี้นี่ครับ ตัวใหญ่ เดี๋ยวโทษครับ นี่ประมาณนี้ครับ ผ่อนลงก่อนแรงเกิน ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่ครับ3ตัว ตัวเล็ก235ตัวกลาง255ตัวใหญ่ 2 2 2 285ครับโอเคป่ะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามจากต้นคลิปมาจนมาฮอดท้ายคลิปครับจั่งใดก็ฝาก กดไลค์กดติดตาม สำหรับ ทัดก็ขอขอบคุณหลายๆครับผมครับสวัสดีครับ